สาธิต ปิตุเตชะ ดักคอที่นี่มีแต่ฟ้า ใครรู้ตัวว่าเทาอย่ามาประชาธิปัตย์ เพราะเราทำจริงตรวจสอบเข้มว่าที่ผู้สมัครสสเตรียมศึกเลือกตั้งใหม่เพื่อสร้างการเมืองสีขาว แคมเปญที่จะมากับพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งใหม่รอวันเปิดตัว ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ที่กุนซือถือธงนำความหวังพรรคฟ้า ผนึกกำลังหาลู่ทางสร้างบรรยากาศการเมืองสีขาว จากนักการเมืองน้ำดี หากมาในแบบฟ้าทั้งใจก็ยิ่งดีค่ะ ดีที่ว่าก็คือการทำหน้าที่ซื่อสัตย์โปร่งใส ซึ่งที่ผ่านมาดร.สาธิต ปิตุเตชะ ประธานคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์กล่าวไปแล้วว่าสนามเลือกตั้งครั้งใหม่ อยากหาตัวแทนของพรรคที่มีคุณสมบัติดี พร้อมเสียสละไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ ล่าสุดเลยย้ำอีกทีค่ะว่าตอนนี้ตัวเองมีหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับคนเข้ามาทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชน ดังนั้นให้ผู้ที่จะก้าวเข้ามาเข้าใจตั้งแต่แรกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องการผู้แทนสีเทา ก็เลยโพสต์ดักคอไว้ ใครรู้ตัวว่าเทาไม่ต้องมา เพราะมันจะเสียเวลาเปล่าค่ะ โดยให้เข้าใจแต่แรกเลยว่านักการเมืองของพรรคต้องเสียสละอุทิศให้สังคม ทั้งเวลาส่วนตัวและการทำงาน ต้องมีความสามารถประสบการณ์ อย่าได้หาคิดมาเอาอะไรจากการเมือง นอกจากความนับถือและเกียรติที่จะได้รับจากการทำงานเท่านั้นค่ะ สังคมปัจจุบันจะตัดสินว่าใครเป็นอย่างไร หากเป็นสีเทาคนเขาก็เห็นค่ะ ซึ่งโพสต์นี้ของสาธิตเป็นทั้งการชวนคนทำงานกับพรรคและหวังขจัดพวกเทาออกจากการเมือง และพรรคจะเปิดตัวแคมเปญรับสมัครคนนอกและคนใหม่ๆที่อยากทำงานร่วมกับพรรค ไม่ว่าจะสสหรือทีมหาเสียง หากตามคอนเซปต์พูดจริงทำจริงแบบสาธิตก็คือ มีหน้าที่ตรงไหนทำให้สุด กู้พรรคฟ้ากลับมายืนอย่างมั่นคง